ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผู้พันสัปเหร่อได้มาที่บ้านไหนก็พ่อ อันนี้บ้านหยัง เขาจะเอิ้นบ้านหยังก็
บ้านอ่างห้วยไร่ครับ
บ้านหยังก็
บ้านอ่างห้วยไร่
เออ อยู่อำเภออีหยัง จังหวัดอีหยัง
บ้านม่วง สกลนคร
เออ อันนี้สิพาผมไปเบิ่งอีหยังก่อนนี่ เบิ่งหยัง
เบิ่งวิธีการเพาะกบ
เออ เอา พาผมเบิ่ง เป็นจังได๋ เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดจังได๋ อันดับแรกเฮ็ดจังได๋ มันมีจังได๋ก่อน
ก็เลี้ยง
พ่อมันนี่ เออครับ
คันแม่น
เพิ่นเฮ็ดจังได๋
คันแม่นบ่ตายนั่น
นี่เนาะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันนี่ล่ะ
โอ้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้
เออ เออ
อันนี้คือพ่อพันธุ์
อันนี้มันตายสองคนจะมันเป็นหยัง เอาถุงใส่บ่ มีถุงบ่
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน
พ่อพันธุ์ที่แม่พันธุ์ที่
โอ้ อันนี้แม่
ตัวนี้แม่พันธุ์ โอ้ แม่พันธุ์ตัวใหญ่ ต้องแยกกันไว้ ตัวผู้ตัวแม่แยกกันไว้คนละหม่อง
โอ้ ตัวใหญ่แท้
เวลาผสมก็จังค่อย
ครับ คันแม่นแม่มันนี่มันจะตัวใหญ่เนาะ
ครับ
พ่อเนาะ โอ้ บักเอฟเลยครับเอ้ย
ตัวแม่นี่ใหญ่
เออ อันนี้ตัวผู้เนาะ เอ้า ผมก็เพิ่งฮู้คือกันเด้นี่
ตัวผู้มันบ่ใหญ่ปานใด ตัวผู้มันตัวน้อย
ตัวผู้ที่ตัวน้อยเนาะ
ครับ
คันแม่นี่สิตัวพุ่น โอ้ย ตัวบักใหญ่ ครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์มัน อันนี้ก็แม่บ่
นี่ก็แม่พันธุ์ ตัวผู้
โอ้ มันพอมีอยู่เถอะแม่ โอ้ นี่ แม่มัน อันนี้แม่มัน
พ่อ
อันนี้พ่อบ่
ตัวผู้อันนี้
โอ้ ตัวผู้อันนี้ใหญ่กว่านั้นเนาะ
ตัวผู้รุ่นก่อนก็ใหญ่อยู่
แต่ว่าแม่
แล้วมันเลี้ยงนานบ่ล่ะพ่อ จังเอาจำหน่ายได้
มันก็ถ้าเลี้ยงเป็นจากลูกอ๊อดขึ้นมา มันก็ประมาณสัก 6 เดือน
เออ อันนี้คือบ่อเพาะบ่อน่ะมันเนาะ อันนี้เนาะ
ตัวนี้เอาผสมแล้วเมื่อคืน
เออ
โอ้ สิเป็นน้ำกัน
โอ้ เอาผสมนี่ เอ๊ะ จั่งใด เอามันมานอนนำกันจังซี่บ่ คือจั่งใด
ตัวผู้กับตัวแม่มาลงใส่นำกันไว้เมื่อคืนนี่ 10 กว่าคู่
โอ้
นี่ก็ได้ไข่มันเนี่ย ไข่ออกเมื่อคืน
โอ้ ข้าตอนเช้ามันสิออกไข่ ครับ สักเบิ่งจั่งใด เบิ่งไข่มันตะพ่อ
นี่เด้
อ๋อ ไข่ อันดำๆ มันบ่
ดำๆ นี่แม่นเบิดเลย
โอ้ อุ้ย ผมก็หาก็เคยเห็นเลยสันนี้เด้อ มันบ่เกี่ยวกับหน้าฝนหน้าหยัง เฮาเอามาใส่นี่มันสิผสมโลดเนาะ
ถ้าตัวแม่มันพร้อม
โอ้
พร้อมไข่ก็ผสมได้เลย มันสิบ่เรียกฤดูดอก
โอ้ ผมนึกว่ามันที่อันยามฝนอย่างเดียว อันนี้มันที่เป็นตัวเลยตัวนี้
อันนี้เป็นตัวอ๊อดแล้วนี่ได้อายุประมาณจักอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่
ได้แล้วบ่คอนเทนต์
นี่เขาเรียกกบนี่
ระวังลม
อันนี้ผู้ดูแลกบ อันนี้ครับนี่
ผู้ดูแล นี่ผู้ดูแลกบ หน้าเหมือนกบเลย
โอเค โอ้ เพิ่นเฮ็ดไว้หลายเติบอยู่
ว่ามันตายไปยังว่าตายสามบ่อ
เออ
มันก็สั่น โอ้ย มันตัวใหญ่แล้ว
ธรรมชาติ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติครับ ผู้พันสัปเหร่อพามาเที่ยวธรรมชาติ มีกบ มีไก่ พี่น้องเอ้ย
มีหมอนด้วย
เอ้ย นั่นพริก สวนพริกลาวตัวนั้น
โอ้
เออ
อร่อยมาก
นี่ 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 นี่
เป็นตาแซ่บ อร่อยมากเลย เก็บกับต้นนะ อร่อยหวาน
เออ
หัวของ
เนี่ยมีนางแบบนายแบบให้ด้วยนะครับนี่
นี่ก็อย่า
FC ผู้พันสัปเหร่อนะครับ นี่ดู
เดินหากล้องอยู่
โอ้ ธรรมชาติเนี่ยหาโอกาสอย่างนี้
รอบบัง
อร่อยมากเลย
นั่น
จากต้นสดเลยนะคะๆ
อร่อยเลย ของสด
ลองมาชิมดูนะคะ ก็อย่างอร่อย
ลูกหม่อนสดๆ นะครับ อันนี้จากลูก จากต้น
มาอยู่รีสอร์ทสุนันทาเนี่ย โอ้โห มีเนี่ยของสดๆ ทานอร่อยเลยค่ะ
เดี๋ยว อันนี้ใช่ไหม น้อง
นี่แหละ นี่แหละ
ไปดูต่อ
สุนันทา
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดครบ
ก็แปลว่า
เพิ่นเฮ็ดครบวงจรไอ้นี่แล้วตัวนี้
จ้า
รีสอร์ทเพิ่นอยู่นี่ครับ ไอ้เลี้ยงกบอยู่นำกัน
เลี้ยงกบ
เอามา มา มา เจ๊ตุ๊มา
นี่ นี่เจ้าของ
เอาคุณแม่มา มา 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 ฮัลโหล นี่ จะมาธรรมชาติ มาดูธรรมชาติ มาดูได้ในที่พักนะครับ นี่ จากทางไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ย
เอาอันแม่แดงอัน
เออ
เอามาพี่มาเบิ่งรีสอร์ท
เออ เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่ง อ่ะ เอาแม่ แม่ไปยืนเดินทางให้ผมแน่ เอ้ย ผมย้อนแสงแล้วนี่
ย้อนแสง
เออ ย้อนแสงมันสิบ่ มันต้อง มัน โอเค สุนันทารีสอร์ทนะครับ อันนี้มันตั้งอยู่ไสก็ ตั้งอยู่หม่องใดก็อยู่
อำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วงนี่มันคือ
บ้านอ่างห้วยไร่
เออ บ้านอ่างห้วยไร่เนาะ
ค่ะ อำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะ
ค่ะ
เออ เดี๋ยวพา
เสียงเก็บไป
เออ ดี
สวัสดีค่ะ
เออ
สาวหล่า
สะอาด
เรียนพยาบาลค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอ้ย นางพยาบาลตัวนี้ เพิ่น
เรียนอยู่บ้านนี่ล่ะ บ่ได้ออกจากจอจากเที่ยนี่ เรียนอยู่จังซี่ล่ะ
ครับ ครับ
เอาโทรศัพท์
เออ ไปยัง ไปยังก็ได้ ผมก็ได้ สวยงามครับ น่าอยู่ น่าพักนะครับ สวย เออ ต้องให้แจ็คกับพา เป็นห้อง กระทัดรัดนะครับ ครับ โอ้นี่บอกอัตราค่าบริการไว้เสร็จเลย เออ ครับครับครับ
ผ่านมาแถวอำเภอบ้านม่วงมาเที่ยวคำชะโนดก็เชิญแวะพักผ่อนที่สุนันทารีสอร์ทได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ดูห้องค่ะมีขนาดสองแบบมีห้องใหญ่ห้องเล็ก
มาดูข้างในห้องพักนะครับ ไหนแม่โอ้สะอาดดี ครับผมไม่ธรรมดานะ นี่ มีทีวี มีห้องน้ำอ่ะ โอเคเลย ห้องชักโครกอย่างดี
เข้ามาเลย
ครับนี่
อ่าง
โอ้มีอ่างอีก
อ่าง
เออ ครับผม
นี่แหละว่าจะให้มานอนนี่โยนกลัวไม่แดงแกขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อันบอกกันอันแยกกันพับแม่แดงผ้าแล้วมาเบิ่งรีสอร์ทในตู้ จะมาแล้วลงมาได้ให้เอารถพักรถพาน้ำมารถ
โอ้ยจัดไว้งามนะครับรอบๆ
อาจารย์จะเป็นพักประตูแดง ลงบ่ายลงมือลงเป็น ท่านใด โอ้ไอ้ตู้แล้วบอกว่า ถ้ากลับมาตอนค่ำตอนบ่ายที่ถ้าไปลอง